อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 4 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 4 2 9 4 2 9 ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 4 2 9 ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 หลักที่ 5 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 9 3 1 9 3 1 ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 9 3 1 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3หลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก1 9 6
ปาดเลข
1 9 6 ฝ่ายครั้งนะคะ
รถเฮาออกเต็มๆเลย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก
โอ้ เลขรถแหม
1 9 6
ยามบ่ซื้อมันออกดี
ยามบ่ซื้อออกเลย
ผู้ใดว่า96ซั้นน่ะ บ่แม่นยาย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
อ้ำนั่นบ่
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 ครั้งสุดท้าย
ปาดท้ายรถ เฮาออก196
บ่ได้นำแหล้ว
บ่ได้ซื้อเลยงวดนี้
ยามบ่ซื้อแล้วออกดีดี
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
ฝันเกี่ยวก็บ่ฝัน
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 3 5 6 3 5ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
หากเลขท้ายรถเอ้ย
6 3 5 รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
196
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท
ออกดีแท้ๆยามบ่ซื้อ ยามซื้อนำไวไวล่ะบ่ออก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6
เลขรถก็ได้
ซื้อนำทุกงวดทุกงวด
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่
งวดนี้บ่ซื้อ
มันเป็นน่ะ
6 ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ
ให้แต่ผู้อื่นก็ถูก
หลักหน่วยคือ นางสาววลันพิมลวงอานผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อบริษัท RTB Trading 2017 จำกัดและหลัก10 คือ
ออกเต็มเต็ม
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกิติศักดิ์พดุงพันธ์รองผู้บังคับการกองวินัยค่ะ
196ยามซื้อแล้วบ่ออก บ่ฝันเกี่ยวงวดก่อนนั่นก็ออกเลขบ้านเขา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
งวดนี้มาออกเลขรถ เลขบนเข้าสามตัวบนอยู่
รางวัลเลขท้าย2 ตัว
6 2 6
งวดวันที่17มกราคม 2567 เลขที่ออก6
เลขล่างก็ให้เข้า
61
1 6 1
เอ้ย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่17มกราคม
แม่นอีหลีลูกบอกคักบ่
เอ
2567เลข้ที่ออก
ยสาธุ
ลูก
1
ได้61อีหลีอ่ะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัว
ได้เท่าใดของเจ้าเจ้าลงเอาอยู่บ่
และรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ลงอยู่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1ค่ะเงิน
ที่ลูกบอกน่ะแม่นบ่
เออ
รางวัลรางวัลละ 6ล้านบาท
น้ำฝนมันเฮ็ดน่ะ
เออ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 มี2 รางวัลนะคะเงินรางวัลรางวัลละ
ตอนแรกเฮ็ดได้ 71 71น่ะมันเลขดับ
100,000 บาท
อืม
ก็เลย เปลี่ยนมาเอา61สูตรของ อีหล่า
อืมเขาก็ได้สองตัวนี่ล่ะ
เออ ได้นำกันทั้งผัวทั้งเมียเอ้ยสบาย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
โอ้ยได้หน่อยๆนึง
เออบ่เป็นหยังได้หน่อยบ่เป็นหยังแต่ว่าเราบ่เสีย
เทื่อหน้าก็คิด เทื่อหน้าก็คิดสูตรของลูกน่ะที่บอก
อืม
มันบอก67 76อยู่ ไปนำ76พู้น บอกที่แรกกันว่า76
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6 หลัก
จะโย่ 61
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลงได้เท่าใดได้พอห้าโตอยู่บ่
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
ลง 50บาทหรือ 100นี่แหละ
โอ้ยก็ยังดี เลขลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อไว้ ไปซื้อตัวอื่นเสย
บ่ได้ซื้อเลยสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้ย เลขลอตเตอรี่
ติดอยู่ในจำนวนเลขเฮาเลย196 61เฮาสลับเอาก็ได้
อยู่ในเลขรถนั่นล่ะ
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6 ลูกแล้วนะคะ
ออกเลขรถมอเตอร์ไซค์
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
316
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เทื่อหน้าก็เฮ็ดสูตรของลูกนั่นล่ะก็แล้วไปซื้อเอาเลย ลอตเตอรี่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก
ได้สองตัวกลับไว้
ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตค่ะ ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ
มันเข้าตัวกลับ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะ
ที่ข้อยถามเจ้าลูกบอกตัวใด 6716 เจ้าว่า
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะ
ข้อยไปกลับไว้
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ออกเลขวันครูอีหลีนี่
ออกเลขวันครู เลขวันครูนี่มักออกอีหลี
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้
มื้อก่อน
หมายเลข1ค่ะ ผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ
เมื่อวานนี่บ่
คุณณัฐวีลิมปนินชาติค่ะ
เมื่อวานนี้วันครู
เจ้าของเพจหมาจ๋า
16
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
เจ้าก็บ่บอก
61ตรงๆเลย
เจ้าบ่บอกคุณสาวบ่
เราบ่มักเลข
16
เราบ่มักเลขคำนวณ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ถ้าเลขวงในคือบ่ลงให้เขา มีหนึ่ง
ได้หมายเลข6นะคะ
เลขวงในมันมาต่างหาก
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ นางสาววลันพิมลนะคะ วงอานค่ะ ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อบริษัท RTB Trading 2017 จำกัดค่ะ
เข้าบนให้เลาเด้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อ
อ
เลขวงในมันมา71มันมาชนกันบ่ชน
ไป
ชนกันกับเลข คำนวณ แต่ว่าพ่อเบิ่งแล้วว่าเลข7เป็นเลขดับ พ่อเลยเอาคำนวณเอาสูตรของ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ลูกนี่
อืม อย่าไปเว้าให้คนฟัง
ได้หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประ
เฮ็ดเอาเองนั่นแหละ
เอออัดไว้
จำหลักร้อยนะคะนายไพศาล
อย่าไปเว้า
เฮ็ด
หง
ให้ยาย
เอาเองซื้อเองเลย
ทอง ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อย่าไปเว้าให้ยายฟัง เฮ็ดได้แล้วเขียนออกมาแล้วค่อยสิไป ซื้อเลขลอตเตอรี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข2นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะ
ว่ามันเข้าทุกงวดอยู่บ่ลูกมันเฮ็ดมันบ่บอก
นายณัฐพงษ์กิจกล้าค่ะวิศวกรการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจะเป็น
เข้าสามงวด ซ้อนแล้ว
44 ก็เข้าบ่
ผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
นี่งวดนี้มันเข้าตรงๆเลยงวดนี้61สองงวดย้อนขึ้นไปสามงวดย้อนขึ้นไปมันเข้าตัวกลับ
อืม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข5ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
เข้าสามตัวบนเด้
พลตรีสุวัฒน์
อเลขคำนวณเลข
พิสุทธิ์นรนันท์ค่ะประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์
ให้ ก็สำเร็จ
อีหลานบอกว่ามันมักเข้าเลขล่างถ้าสูตรนี้นะ
กองบัญชาการกองทัพไทยจำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
อืม บาดนี้หนักล่างบัดนี้ ซื้อทั้งบนทั้งล่างมันเลยหลาย เบิดเงิน200กว่าบาท
และหมายเลขกรรมการท่านสุดท้ายนะคะ
ซื้อเลขสองตัว
ได้หมายเลข3ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกกิติศักดิ์พดุงพันธ์รองผู้บังคับการกองวินัยจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
กลับกันเป็นสี่ตัว ขอแล้วขออีกขอพระพิฆเนศขอต้นสารพัดนึก
บอกแล้วดอกไม้ออกดอกต้นสารพัดนึกออกดอกต้นเงินออกดอก ต้นวาสนาออกดอก เขาได้เงินไงวะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
เออให้ได้ให้มีให้ร่ำให้รวยอยู่
ต้นรวยบ่เลิกออกดอกสี่ต้นนี่
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ต้นใดต้นหนึ่ง ออกเขาได้เงินเลย
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก
เบิ่งต้นปุยเซียนออก8ดอกอีกแล้วจังว่า
รางวัลที่ 1 งวดวันที่17มกราคม2567เลขที่ออก
8นี่ดี ถ่ายสามตัวให้เข้าเด้อเขาเรียก วงในให้
105 979
เฮ้
979
7997
นะคะ
โอ้ย ห้องท่วม
ชัยโย
7 มกราคม 2567 เลขที่ออก
อันนี้ก็ลูกบอกมานี่ 79
76มัน
105
เลขวงในเลขวงใน
79 เออ 79นี่
โดยที่รางวัลที่1นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัล
79นี่บอกแม่มาแต่แรกอันนี้
เออที่บอกแม่บอกพี่
ที่ถูกรางวัลคือ
บอกแม่ให้แม่ซื้อ
พ่อบอกแม่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
105 978 105 978 และ
ใบหนึ่งใบที่สองเข่าหมด
105 980 105 980
105979
โอ้ย 979
โอ้ย จะมันห้องท่วม
ชัยโย ดีใจครับพี่น้อง
รางวัลที่1 ที่2ที่
อืม
ดีใจครับพี่น้องครับดีใจครับพี่น้อง
3 ที่ 5
ทุกรางวัลออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว